ดึงเสร็จแล้วใช่ไหมหมัดซ้ายตรง พุ่งจรวด missile ตูมโอ้โหรอลุกนะครับ จิ้มเข้าไปด้วยฮาคิอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอย่าเข้ามาในธงนี่เดี๋ยวมึงเป็นอมตะ <laughs> บิสกิตออกมานี่เป็นไงโอ้โหฟันเข้าไปอีกเรียบร้อยครับแตกครับ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือโอ้โห27,000ซัดเข้าบ้องครับ <laughs> สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมาเล่นนี่นะครับเบิร์ดเจสนะครับลูกน้องหนวดดำนี่เอง <laughs> นักมวยปล้ำของเรานะครับ ใส่เข้าไปครับเหรียญ Attack 70% นะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะพลังโจมตี 1,300 นะครับป้องกัน600ติดไปนะ วันนี้จะมาเล่นกันถึง3ตัวกันเลยนะครับจะเป็นตัวอะไรบ้างก็ดูกันในคลิปกันนะ ใช้เป็นสีเขียว3แท็กนะครับ ซับ160ค่อนข้างที่จะตรึงอยู่นะครับ <laughs> ไปดูในแรงกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกับเบิร์ดเจสของผม แรงอะไรวะโอ้โหแรง S นะครับไปครับ มาในเกมที่1ครับ Let's go ครับโอ้โหนักมวยปล้ำของเราเนี่ยมันใช้ได้จริงๆทรงค่อนข้างเท่นะครับดึงธงแรกไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหกลางโดนนะด้วยไปครับต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย เก็บไว้ก่อนนะครับเอือด ชึบดอทก่อนครับไม่มีใคร ตั้งการ์ด เอ้ยมันตั้งการ์ดไม่ได้อะ โอ้ยโอ้โห กูกดไม่ติดวะ ระวังนะครับ หมัดพิฆาตดาวเหนือซัดเข้าบ้องเข้าไปครับ ทำไมกูโดนเยอะอย่างเงี้ยเยินไปหมดแล้วเนี่ยเอื้อนก็เก็บไม่ได้ โอเคโรเจอร์เก็บไป <laughs> ติดบูทมาแล้วครับตอนนี้ คาวินดิสเหรอทำตัวแข็งก่อนครับ นี่ฮ่าฮ่าฮ่า หมัดเทพเจ้าดาวเหนือโอ้โห27,000ซัดเข้าบ้องครับ <laughs> แรงอยู่แรงอยู่ ใช้ได้อยู่ ไม่เร็วนะครับ ระวังระวังคิงนะครับเขาจะเล่นงานเราแล้ว โอเคครับนิกะสวยซัดเข้าบ้องโอ้โหไคโดโดดมาทุบกู แตกครับอย่างนี้ เร็วครับรีบเกิดเลย ตัวค่อนข้างเล่นไม่ได้นะครับแต่ผมก็ตะแบงเอามาเล่นโอเคเพื่อทดลองให้เพื่อนๆดูนั่นเอง ดึงเสร็จแล้วใช่ไหมหมัดซ้ายตรงนี่ 12,000 <laughs> แรงจัด ทำตัวแข็งอาชานี่เป็นไงฮิวโอ้โหกูเลื่อนมานี่ <laughs> โดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ดึงไปก่อนครับชิงความได้เปรียบ เดี๋ยวสิโอ้โห ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้ยกำลังจะพูดว่ามันเถื่อนนะมันไม่เถื่อนแล้วอะ ต่อยด้วยกระบวนท่าซัดเข้าไปนี่ต่อย5ฮิตนะครับตัวนี้ค่อนข้างโหด ลุกขึ้นมาสิไอ้หนูอุ้ยโอ้ยโดนโดนหมัดนี่ซ้ายตรงเข้าไปอีกที <laughs> กูโดนตัดเอื้อเลยก็ โอ้สรุปวันนี้กูจะได้เล่นไหมเนี่ย นี่เป็นไงตบบ้องหูไปอีกที <laughs> บ้องหูมอกันนะครับนี่ฮิวไปก่อนครับโอ้โหจบเลยครับ win win ครับเกมแรกเป็นไงเบิร์ดเจสของผมโอ้โห โหดจัดครับ โอ้ยึดไป2 kill ไป3ครับ รีวิวเบิร์ดเจสนะครับเอาเกมเดียวพอนะครับตัวพวกนี้ ตอนนี้มีแต้มอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในตัวต่อไปครับแครกเกอร์นะครับนี่ผมเรียกเวล60นะแต่ว่าผมเอาไว้นั่นมา item ที่สามารถเล่นร้อยได้เลยใส่ Attack 70% นะครับ ป้องกันติดไป500ว่าจะโหดขนาดไหนแครกเกอร์ของผมใน rank S นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่เป็นไงใส่มาเรียบร้อย เหลือ2ชิ้นนะ <laughs> มาครับในเกมแรกก็ต้องเล่นประหยัดประหยัดนะครับแต้มค่อนข้างน้อยนะครับ ไอเทมหายากยากโอ้โห ผมก็ไม่เคยเล่นนะแครกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงผมก็มาลองหน่อยนะ แต่เขาบอกว่ามันแรงนี่ใช่ไหมแล้วก็โกงด้วยค่อนข้างที่จะดี ไปครับ โอ้ยโซโลครับ พุ่งปุ้งระเบิดไม่โดนใครเลย <laughs> ไอ้ซันจิเอ้าหายไปละ เรียกบิสกิตออกมาดีไหมเนี่ยอุ้ย โซโลแม่งปราดแรงจังวะ แต่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับบิสกิตออกมานี่เป็นไงโอ้โหฟันเข้าไปอีกเรียบร้อยครับแตกครับ <laughs> เป็นไง 2-1 เป็นไง <laughs> มีบิสกิตเป็นพวกกันอย่างเงี้ยพวก โอ้เป็นไงตายกันเกลื่อนพุ่งจรวด missile ตุ้มโอ้โหแตกครับ 18,000โอ้โหแรงจัดนะครับผม ตีเข้าไปครับ เดินตรงเดินในกระบอดนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บิสกิตถล่มเมืองโอ้โหแม่งโค้งโค้งยังไงจิ้มไม่ดีนี่เป็นไง combo คู่แบบนี้คือครับ ติดช็อตเข้าไปฟาดเข้าไปอีกหนึ่งทีโซโล <laughs> อย่าให้แกได้ลุก เฮ้ยอาชูร่าโอ้โหอย่างนี้ต้องทิมฮะ ทิมด้วยท่าระเบิดแสงกับปรมาณูปุ้มโอ้โหจบครับเนียนๆ <laughs> กูพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ถ่ายบิสกิตไปอีกทีครับ ฟันเข้าไปฟันสลบ โอ้แม่งโหดจัดเลยครับจังหวะนี้ฟันเข้าไปอีกทีนี่เดินในกับบอทเฮ้ยกูเจอกับบอทไหมเนี่ย เฮ้ยกูคิวอยู่เบนแบ็กแมนนี่ไงมึงก็แค่ นั้นแหละกูไม่รู้จะแค่อะไรอีก พุ่งชนเข้าไปอีกชนใครไม่รู้ โอ้โหโคตรมันอะ ไถไปดิบิสกิตโอ้โหกูแตก <laughs> เอากูจนได้ เฮ้ยไคโดมันจะมายึดนะครับขออนุญาตเอาพี่เบนออกมานะครับ เพื่อลากหัวคมๆชึบนี่ข่มขวัญไว้ก่อนเฟือบฟาดด้วยปืนนี่รอลุกนะครับจอหัวลากหัวคมๆบักเข้าไปเรียบร้อย <laughs> แรงครับ โดนข่มขวัญนะโดน skill นี่มันสุดจริงๆอะไรอะกัปตันกัปตันนะฮะ นี่ข่มขวัญวืดไปทีเป็นไง <laughs> นี่ฟาดเขาบ้องเข้าไป <laughs> ชึบดอท ตบเข้าไปทีนึงอุ้ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะ หาหลักไม่เจอว่ะ นิกะ โอ้โหผมจะเอาธงเนี่ยมันไม่ได้นิกะมันวิ่งตามมาติดๆเลยนะ ชึบนี่ข่มขวัญฟาดเลยโอ้โหไม่ให้ลดเลยครับ อย่างนี้แพ้เนี่ยไม่ได้ธงเนี่ยบ้าน จบนะทีมผมแบบเนี้ยโอ้โหโดนช็อตอีกลากหัวคมโอ้โหไม่ปลิวไปฝั่งนู้นด้วย โอ้โหอดครับไม่ได้ธง แพ้ครับเกมแคคเกอร์เกมนี้ <laughs> แต่ผมว่าผมคิวไปโหดอยู่นะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่แคคเกอร์ผมอยากได้ว่ะแต่ว่าจะปั้นสัก100นะแม่งสวยว่ะ แม่งเทพจริงอ่ะโอ้โหคิวไป8นะครับลองคิดดู โอ้โหเล่นแล้วติดใจอยากเล่นอีกว่ะ <laughs> ผมก็ไปหาซื้อหัดแคคเกอร์แล้วนะ โอเคไปดูในตัวสุดท้ายดีกว่าครับนี่ครับผมซิลเวอร์เรลี่นะครับ ใส่ attack 70% เหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ ใช้ไอเทมนั้นมาเล่นต่อนะครับป้องกันติดไป500โอเคใน rank S นะครับว่าจะเป็นยังไงกับเรลี่แก่นะครับมีคนขอมาจัดให้ครับถึงไม่ใช่ เวล100ก็ ทำให้100ได้ครับได้แค่เกมเดียว <laughs> ไปครับโอ้โหตัวนี้มันต้อง dodge นะถึงจะเก่งๆนะเลยพวกเรลี่อย่างเงี้ย มันต้อง dodge เก่งๆนะครับมันถึงจะเอาไปเล่นได้อย่างตัวผมที่ dodge เน่าๆนี่ <laughs> ไปดูในเกมเนื้อครับ <laughs> ไม่อยากจะคุยครับไม่อยากคุยไม่ต้องคุยไปครับ ว่าไงเจ๊ แทงจึกนี่เป็นไง14,000 14,000หาย 4,000นี่เป็นไงโอ้โห โอ้โห แม่งเอาเคียวมาฟันโอ้มีหนวดขาวมาเติมอีกโอ้พ่อเอ้ยนี่เป็นไงดอทเทพ นี่ฮาคิเบะเข้าไปเข้าหน้าเข้าไปในดูการดอทของผม <laughs> ชื่อดอทนี่ <laughs> นี่ครับเนี่ยมันดอท มรณะจะชัด ฮาคิเอ้ยโอ้โหหลบครับ ฟันสโลป เป็นไงพ่อ <laughs> รอลุกนะครับ จิ้มเข้าไปด้วยฮาคินะครับแตกครับผม <laughs> นี่เรียกว่าเขาเรียกว่าดอทสุดยอด <laughs> กูดอทไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวยังมีโอกาสอยู่ โดดลงไป ชึบ หาเลือดก่อนนะที่โดดลงมาไม่ใช่อะไรมาหาเลือด <laughs> โอเคไม่มีครับกลับขึ้นไปเฮ้ยมีตัว มันจะไปเนียนธงครับ กลับออกมานี่ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ก็ โอเคได้เลือดนะครับ โอเด้งเหรอ อย่างนี้ต้องแทงจึก โอ้โห มึงหนีไปได้ไงวะ อย่างนี้ต้องตามครับ โอ้ลงไปอีกแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ยกูลงต่อ <laughs> เฮ้ยฟันเข้าไปทีนึงโอ้โหแม่ง แล้วก็กูก็ขึ้นต่อ <laughs> นี่เป็นไงก็เรือรีบไม่ต้องดอทครับตัวนี้ หาจังหวะเอา <laughs> โอเด้งเหรอฮะแทงชื่อเข้าไปโอ้โหว้าวนะครับ ตีไปหักขี้นี่บักเข้าไปครับ 7,000 นี่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอย่าเข้ามาในธงนี่เดี๋ยวมึงเป็นอมตะ <laughs> โอ้โหทุกคนครับเห็นผมดอทด้วยติดบ้างหรือยังเนี่ย <laughs> ก็บอกแล้วอย่าผมจับเลยดิไปครับ มึงจะไปไหนมึงก็เห็นกูมึงจะไปยึดได้ไงอุ้ยโอ้โหโทเซนโทสึกะนะครับ ไม่ขนามือครับ แทงจื้อก็ไปที <laughs> แล้วก็ฟันสโลป ติดบูทก่อนฟันสโลปเรียบร้อย 28,000 <laughs> ไม่ต้องดอทก็เล่นได้ครับผม <laughs> โอ้โห ลุงนี่มันไม่แก่มันสุดยอดจริงๆนะครับไม่ได้แก่อย่างเดียวนะโอ้โหมัน จบครับ 4-1 โอ้โหยับยับชึบโอ้เยสรถติดก็โอ้โหเป็นไงมาดอทโชว์ตอนท้าย <laughs> มันต้องอย่างงี้สิก็ ฟินครับเรลี่ โอเคนะก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครถึง3ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานลุงก่อนโอ้โห4ตัวครับไม่ตายเลยสักตัวครับ เป็นไงครับเจอดอทมอร์กันนะเข้าไปครับ <laughs> ดอทไม่ติดก็ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนก็ยังฆ่าได้นะครับเอาไปลองเล่นกันดู <laughs> ทำไมกูหาตัวเองวะไอ้เหี้ยเล่นดอทไม่แม่น <laughs> โอ้จะรั่วครับ โอเคนะครับงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับ